안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่าจาก BLACKPINK กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ลิซ่านั้นเนี่ยได้เข้างาน Bulgari นะครับได้เข้าร่วมงานครั้งนี้และแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลย ซึ่งงานครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นที่ปารีสนั่นเองลิซ่าเนี่ยเดินทางไปร่วมงานแบบฉุกละหุกกระทันหันมากๆแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ออกมาลงตัวแล้วก็พอดิบพอดีมากๆนะครับชุดที่ลิซ่าใส่เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆรวมไปถึงเครื่องประดับที่ลิซ่านั้นเข้าร่วมงานครั้งนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของแฟนคลับหรือแม้กระทั่งในกลุ่มของนักธุรกิจต่างๆและวงการแฟชั่นเองเนี่ยเรียกได้ว่าการไปครั้งนี้ของลิซ่านั้นสะเทือนวงการมากๆเลยนอกจากแฟนๆนะครับจะชื่นชมเรื่องราวของลิซ่ากับการร่วมงานครั้งนี้แล้วเนี่ยในตอนนี้นะครับทาง Bulgari ยังได้มีการอัพคลิปวิดีโอของลิซ่านะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่มีชื่อว่า Lisa Bulgari Eden The Garden of Wonders นะครับลงในช่อง Official ของ Bulgari เองเลยคลิปวิดีโอนี้นะครับมีความยาวเพียงแค่ ยี่สิบสาม วินาทีเท่านั้นแต่ว่าเป็น ยี่สิบสาม วินาทีที่สามารถหยุดหัวใจคนดูได้เลยนะครับใครที่เป็น Blink เนี่ยหรือว่าใครที่ชื่นชอบลิซ่าคลั่งไคล้ลิซ่ามากๆเนี่ยต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนดูเนี่ยจะต้องทำใจให้ดีๆมากๆเพราะว่า ยี่สิบสาม วินาทีนี้ลิซ่านั้นออคิวมากๆเลยคลิปวิดีโอนี้นะครับเปิดมาด้วยลิซ่าอยู่ในโรงแรมสุดหรูมากๆเลยนะครับซึ่งโรงแรมที่ลิซ่าถ่ายทำในคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ Bulgari เนี่ยก็เป็นโรงแรมที่มีชื่อว่า RITZ PARIS นั่นเองนะครับที่เราบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมสุดหรูนะครับซึ่งโรงแรม RITZ PARIS เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ปลาซวงโดมนะครับทุกคนถ้าหากว่าเรานั้นอ่านออกเสียงผิดไปก็ต้องขออภัยในสำเนียงเราด้วยซึ่ง RITZ PARIS นะครับก็อยู่ใจกลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเลยแถมยังเป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับ RITZ PARIS เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งในเจ็ดเลยนะครับของ Parisian Palace ที่จัดอันดับโดย The Leading Hotels of the World นะครับเรียกได้ว่า RITZ PARIS เนี่ยเป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองสี่หนึ่งหนึ่ง เลยนอกจากนั้นเนี่ยค่าเข้าพักต่อคืนนะครับก็ยังแพงมากๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อคืนเลยและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีห้องพักในโรงแรมนี้เนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ห้องเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมที่หรูมากๆจริงๆนะครับจนถึงขั้นติดหนึ่งในโรงแรมที่หรูที่สุดในโลกและลิซ่านั้นนะครับก็เลือกใช้สถานที่นี้โรงแรม RITZ PARIS นี้นะครับเป็นสถานที่ถ่ายทำในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองแค่เปิดคลิปมานะครับสถานที่ก็ยังปังขนาดนี้แล้วตัวลิซ่าเองนั้นเนี่ยก็ปังไม่แพ้กันเลยนะครับแค่ชุดที่ลิซ่าเลือกมานั้นก็ปังมากๆแล้วเป็นชุดสีเหลืองที่เข้ากันได้ดีกับลิซ่าถึงแม้ว่าจะดูเรียบนะครับแต่ก็ยังดูหรูหราแล้วก็ดูแพงไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยแต่ว่าไม้แขวนนั้นเนี่ยทำให้ชุดนี้ดูเด่นแล้วก็สะดุดตาออกมาได้นะครับนอกจากเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็สถานที่ที่สุดปังของลิซ่าแล้วจะไม่พูดถึงเครื่องประดับที่ลิซ่าใส่ในการครั้งนี้ไม่ได้เลยจริงๆนะครับสำหรับเครื่องประดับของ Bulgari โดยเครื่องประดับที่ลิซ่านั้นสวมใส่มาในงานครั้งนี้นะครับก็เป็นสร้อยที่มีชื่อว่า บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งราคาของสร้อยเส้นนี้นะครับอยู่ที่เส้นละ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทไทยนั่นเองนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยสร้อยเส้นนี้นะครับผลิตขึ้นมาเพียงแค่จำนวน หกร้อย เส้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยไม่มีผลิตเพิ่มแล้วนะครับลิซ่านั้นเนี่ยก็เลือกใส่สร้อย บี ศูนย์ หนึ่ง นี้ขึ้นมาในงานครั้งนี้นะครับแฟนๆเนี่ยหลังจากที่ได้เห็นสร้อยเส้นนี้ก็ถูกอกถูกใจกันมากๆเลยซึ่งก็มีข่าวอัปเดตออกมาหลังจากที่ลิซ่าเข้าร่วมงานครั้งนี้นะครับว่าสร้อยรุ่น บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยถูกสั่งจองแบบหมดเกลี้ยงโซเอาเลยภายใน ห้า วันเท่านั้นนะครับทุกคนคิดดูเอาละกันนะครับว่าความปังของลิซ่านั้นมากมายขนาดไหนเมื่อเข้าร่วมงานครั้งนี้สร้อยราคา สอง ล้านกว่าบาทไทยนะครับมีจำนวนเพียงแค่ หกร้อย เส้นเท่านั้นแต่ถูกจองหมดเกลี้ยงเลยภายในเวลาเพียงแค่ ห้า วันและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความปังของลิซ่านะครับในคลิปวิดีโอเพียงไม่กี่วินาทีนะครับจาก Bulgari ที่ได้เผยแพร่ออกมาและแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบกันมากๆเลยถ้าหากใครเนี่ยอยากรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อยากเห็นคลิปวิดีโอนี้ว่าใน detail เล็กๆเพียงแค่ ยี่สิบสาม วินาทีนั้นเนี่ยลิซ่าได้โปรโมทอะไรไปบ้างนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง Official ของ Bulgari นะครับและทุกคนก็จะได้เห็นว่าโรงแรมสุดหรูที่ลิซ่าใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำในคลิปวิดีโอนี้นั้นสวยงามขนาดไหนเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้า makeup สไตลิสต์ต่างๆของลิซ่านั้นปังขนาดไหนนะครับและก็รวมไปถึงเครื่องประดับนะครับโดยเฉพาะสร้อยที่ลิซ่าใส่ของ Bulgari นั้นสวยงามขนาดไหนลิซ่า present ออกมาได้ดีขนาดไหนเนี่ยสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆกำลังใจฟูมากๆหลังจากที่ลิซ่าได้เข้าร่วมงาน Bulgari EdenThe Garden of Wonders นะครับที่ปารีสเป็นงานของ Bulgari ที่ลิซ่าเนี่ยอยากไปมากๆและในตอนนี้นะนะครับลิซ่าก็เข้าร่วมงานนี้ได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่านะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าชื่นชอบกันหรือเปล่ากันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง